สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Mukrawee THONGCHOTE หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสี่สองสองค่ะ
ครับและผมนายเมธสิทธิ์ดีประเสริฐรหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสี่สามหนึ่งครับตามบัตรนี้เลยนะครับอ่า
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายการบ้านก็คือ สิบเอ็ดจุดสอง ก็คือตามนี้นะครับ วงจงต่อวงจร DAC แบบ อาร์ ทู อาร์ แบบ สิบสอง บิตด้วย op amp เอ่อชื่อรหัสว่า แอล เอฟ สามห้าสาม และต่อ Input ของ op amp สิบสอง บิตเข้ากับพอร์ตของ Arduino เพื่อสร้างสัญญาณ Signal Generator ด้วย DAC สิบสอง บิต ให้แสดงสัญญาณฟันเลื่อยสามเหลี่ยมและสัญญาณไซน์ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่โค้ดกันเลยดีกว่า ก็คือมาแทนกันที่ตรงนี้นะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นการต่อวงจรนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโค้ดนะคะ อันแรกจะเป็น sine wave นะคะ ค่ะ อันนี้คือกด run แล้วนะคะ
อ่ะพอกด run ก็จะมาขึ้นที่ oscilloscope รูป sine wave ตรงนี้ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ต่อมาเป็นสามเหลี่ยมกับฟันเลื่อยนะฮะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะ อันนี้คือกด run แล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นสัญญาณสุดท้ายละฟันเลื่อยครับ
ค่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นฟันเลื่อยนะคะ อันนี้กด run แล้วนะคะ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ อันนี้ฟันเลื่อยแบบที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีฟันเลื่อยแบบที่สองครับ
ค่ะ ต่อไปฟันเลื่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า ก็คือกลับด้านกัน
ใช่ คือกลับด้านกันก็ สิบเอ็ดจุดสอง เราก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ